สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถเครนของ XCMG นะครับที่ OCR Company นำมาจำหน่ายนะครับ ตัวนี้ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นรุ่น XCT 130 L8 นะครับ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษอยู่ ทีมงานท่านใดสนใจโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 086 491 4246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับนี่แหละฮะก็มีงานใหญ่ๆหนักๆ เรามีรถเครนพร้อมส่งมอบนะครับ ตัวนี้ 130 ตันนะครับ มีปลอกอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ปลอกนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาสามารถดาวได้ผ่อนได้นะครับ ก็โทรมาหาผมเบอร์เดียวจบที่เบอร์ 086 491 4246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย เดี๋ยวผมจะพาให้ดูรอบนอกอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ลูกรอกต่างๆ รถเพิ่งเข้ามานะครับจากเมืองจีน ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ โทรมาหาผมได้เลย หรือจะชมจะมาเทสรถ จะมาทดสอบรถก็แจ้งผมมาได้นะครับ นัดหมายได้ที่เบอร์ 086 491 4246 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูแลแล้วก็ทดลองแล้วก็ให้ช่างหรือผู้ชำนาญการ คุยกับท่านนะครับ ก็ท่านใดที่มีงานพร้อม ขาดรถอยู่ โทรมาหาผมเบอร์เดียวจบนะครับ ที่เบอร์ 086 491 4246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณมากครับผม